สวัสดีครับ ขอนำเสนอเหรียญหลวงพ่อยิ่ง วัดหนองปลาไหล อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี สร้างเมื่อปี พ.ศ. 2525 เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรุ่นแรก เหรียญที่ 2 เหรียญหลวงพ่อเบี้ย วัดไทรทอง อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี สร้างเมื่อปี พ.ศ. 2510 เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้ารุ่น 2 ท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อฉุย วัดคงคาราม หลวงพ่อคง วัดบางกระพ้อม หลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวง